โรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์จัดโครงการเข้าค่ายภาษาอังกฤษ English Camp 8 ประจำปีการศึกษา 2560 สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ ไร่เพชรประดับฟ้าอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีดร.บัณฑิตครุฑทรังคะ ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยผู้อำนวยการวันวิมลครุฑทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาจำนวนรวม 180 คน โครงการเข้าค่ายภาษาอังกฤษจัดขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านภาษาอังกฤษ ให้กับนักเรียนได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อใช้ในการเรียนการสื่อสารชาวต่างชาติ และชีวิตประจำวัน เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียน โดยการจัดโครงการครั้งนี้ ได้เชิญวิทยากรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษนำทีมโดยผู้อำนวยการวันวิมลครุฑทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์พร้อมด้วยคณะครูมาให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ และทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการกระตุ้น และจุดประกายให้นักเรียน ได้สนทนาภาษาอังกฤษ และเป็นการสร้างบรรยากาศในค่ายให้มีความเป็นสากลมากขึ้น โดยกิจกรรมภายในค่ายภาษาอังกฤษนี้ จะใช้ภาษาอังกฤษในการดำเนินกิจกรรมตลอดทั้งโครงการสำหรับกิจกรรมภายในโครงการจะเป็นกิจกรรม เพื่อเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษทั้งด้านการฟัง การพูดการอ่านและการเขียน โดยแบ่งเป็นกิจกรรมรวมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนักเรียนด้วยกัน และกิจกรรมกลุ่มย่อย โดยจะแบ่งเป็นฐานกิจกรรมภาษาอังกฤษต่างๆ ให้นักเรียนได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษกับอาจารย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะมีการสอดแทรกความรู้ความสนุกสนาน และฝึกให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษของตนเองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง